วันนี้ผมมาอยู่ที่ดัลลัสครับ มาดู ธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจของคนไทย จริงๆเหมือนเคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คลิป ของคุณพี่สมบูรณ์ แต่ว่าเรามาดูกันที่ดัลลัสบ้างว่าเป็นยังไงนะฮะ หลังนี้ครับ กำลัง ตกแต่งต่อเติม เตรียมที่จะขาย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดจากผลิตภัณฑ์พร้อม เพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าใดๆก็ได้ของพร้อม ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป รับฟรีทันทีชุดตรวจโควิด ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการใส่โค้ด จีโร่ สิบห้า และซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการใส่โค้ด จีโร่ ยี่สิบห้า เพียงแค่คุณสั่งผ่านทาง ไลน์ Official ของพร้อม Thailand แล้วบอกว่ามาจากช่อง MrJiroChan อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีครับ
B
บีครับผม
นะครับ ธุรกิจที่ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่เป็นธุรกิจแนวไหนครับ
ก็ซื้อบ้านเก่ามาแล้วก็มา renovate นะครับก็ ก็มีเครื่องมือทุกอย่างแล้วก็ทำแล้วก็ขาย เอากำไร
เริ่มทำมานานยังครับ
จริงๆจังก็ น่าจะ แปดปีครับย่างปีที่เก้าแล้ว
แล้วช่วงนี้เป็นไงประสบปัญหาคือต้นทุนมันต้องสูงขึ้นป่ะฮะ
ใช่ใช่ครับก็หลังนี้ก็เป็นมาสองหลังแล้วครับก็ตั้งแต่โควิดมาก็ อย่าง ทู บาย โฟร์ อย่างเงี้ยไม้ เคยซื้อก่อนโควิดนี่สองบาทแปดสิบ พอโควิดมาปุ๊บแปดเหรียญ
อุ้ยขึ้นแบบ
แปดเหรียญครับแล้วก็ไม้หลังคาอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนสิบเจ็ดเหรียญสี่คูณแปดครับ ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดเหรียญ
เราคิดว่าธุรกิจแนวนี้มันยังโอเคอยู่ไหมในช่วงหลังจากโควิดมาเนี่ยครับ
ผมว่าโอเคนะเพราะว่า ราคาบ้านมันขึ้น
อย่างหลังนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หลังนี้เหรอ
บอกได้ไหม
หลังนี้ผมซื้อมาได้มาฟุกๆ <laughs> ได้มาแบบว่า สองร้อยสิบเอ็ด สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สองแสน งบเท่าไหร่ครับเนี่ยมีเรามีวางแบบ budget ไว้ไหมว่าต้นทุนในการ flip บ้านครั้งนี้จะต้องแบบไม่เกินเท่านู้นเท่านี้
เอาจริงๆผมจะตั้งไว้ไม่เกินสี่หมื่นนะ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
ไม่เกิน อ๋อ
แต่หลังเนี้ยตอนเนี้ยมันมาสามหมื่นห้าแล้วแอร์ยังไม่ได้ทำ
เกือบละ โอ้โห
หน้าต่างยังไม่ได้ทำ carpet ยังไม่ได้ลง
แล้วบอกได้ไหมว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วกะขายเท่าไหร่
หลังนี้เหรอ
ใช่
ของผมก็ว่าจะ list สักสามแสนหก แต่ก่อนเป็น popcorn ceiling เราก็เอาออกหมดเลยแล้วก็ ใส่ texture ใหม่เป็นเป็น knock down texture ก็ ก็จะดีหน่อยนึงแต่ก่อนเป็นลูกกรงไม้ ผมก็จะเอาออกแล้วก็ใส่ลูกกรงเหล็ก เพื่อให้มันดูมัน
อืม
grand หน่อยหลังนี้ดีเพราะว่า master bedroom อยู่ชั้นล่าง target ของคนซื้อก็จะมากขึ้น คนแก่ซื้อได้
อืม
คนมีอายุซื้อได้แต่ถ้า master ชั้นสองเนี่ย หนุ่มสาวเท่านั้นคนแก่จะไม่ค่อย
อืม
อยากจะขึ้นเท่าไหร่มาดู master ครับเพราะว่าคนงานกำลังทำห้องน้ำอยู่ อันนี้ half bath ครับ half bathroom ก็ใส่ไฟใหม่ใส่ toilet ใหม่ อันนี้เป็นห้องน้ำ master ครับ ก็เพิ่งลงพื้นใส่เมื่อวาน เมื่อวานเพิ่งทำพื้นเสร็จ ก็อันนี้กำลังทำ shower อยู่ เมื่อวานช่างกระจกมาดูแล้ว เขาก็จะวัดกระจกไปแล้วไปตัด แล้วก็มาติดตั้งใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็น closet ข้างหลัง
ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใหญ่ใหญ่แบบ walk in ก็อันนี้จะเป็นห้อง living family room เขาเรียกว่า family room ครับ ก็ชั้นสอง game room บ้านหลังนี้มันสามห้องนอน สองจุดห้า น้ำ ห้องน้ำนี่เสร็จแล้วครับยังไม่ติดไฟเนี่ยครับทำกระเบื้องลงกระเบื้องใหม่ ก็อันนี้ห้องสองห้องนอนนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวลง carpet อย่างเดียว ก็พยายามจะไล่เก็บไปจากข้างบนลงไปข้างล่าง แล้วก็พื้นจะลงหลังสุด เพราะว่าไม่ต้องมานั่งเหยียบกัน เดี๋ยวต้องมานั่ง
อืม
clean อีก จริงๆอ่ะก้าวมาธุรกิจนี้ก็ซื้อบ้านตัวเองหลังแรกปี สองพันสิบสอง
คือเป็นบ้านที่เราซื้อแล้วอยู่
ใช่หาอยู่ แล้วปรากฏว่า
คือกะกะว่าจะอยู่หรือว่า
อยู่ปกติ
อยู่ปกติเลย
ปกติเลย
และไอเดียนี้มัน pop up ขึ้นมายังไงครับ
เพราะว่าซื้อ foreclosure มา ซื้อบ้านแบงค์ยึดมา ซื้อจากแบงค์ แล้วก็ให้คน realtor เนี่ยทำ comp ขึ้นมา เฮ้ย มันได้มากกว่าที่ราคาที่เราซื้อเยอะ ผมก็เลย เอ้ย มัน เอ้ย มัน มันได้เงินนะ ทำไงดีล่ะ เราจะมี realtor แล้วทำด้านนี้ หรือเราจะเป็น realtor เอง
คือตอนนี้ก็เป็น realtor
เอาใช่ เป็น เป็นโบรกเกอร์ด้วย เป็นโบรกเกอร์เองแล้วเป็นโบรกเกอร์เองแล้ว
เป็นโบรกเกอร์ด้วย โอ้โห
ใช่ก็เป็น realtor มาสี่ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่
เป็นซะเองเลย
เออ เป็นตัวเองเลย แต่ว่าผมไม่ค่อยซื้อให้ใครนะ ก็คือซื้อซื้อให้ตัวเอง
อ๋อ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
อ๋อเป็น คือเป็นโบรกเกอร์ เป็น realtor นี้ แต่ไม่เคยรับงานคนอื่น
เออ ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ถ้าถ้า ถ้าจะมีก็คือแบบคนรู้จักกันจริงๆอะ
อ๋อ
แล้วก็เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้าง หนึ่งจุดห้า บ้าง สอง บ้าง อะไรเงี้ย
ทั้งหมดที่ทำมากี่หลังแล้วนับ นับไว้ไหมครับ
น่าจะเกินหกสิบนะ
โอ้โห เกินหกสิบหลัง
อืม น่าจะเกินหก
ป่านนี้ก็เป็นเจ้าสัวแล้วนี่ครับ
เอาไม่ เอาไม่ เอาไม่
ก็คือตอนนี้ทำทั้งบ้านเช่าแล้วก็บ้านแบบฟลิปขาย
ใช่ ใช่ใช่
อืมสมมติแบบคนเช่าออกแล้วแบบบ้านชำรุดเยอะแล้วเราต้องซ่อมมันคุ้มกับค่าเช่าที่เราเก็บของเขามามาปีนึงสองปีหรืออะไรก็แล้วแต่
มัน มันก็ไม่คุ้มหรอก แต่ว่าสิ่งที่เราได้มันคือราคาบ้านไง เอาแค่กระแสเงินสดแต่ละเดือนแต่ละปี
เท่าที่ฟังแล้วเหมือนกับว่าฟลิปบ้านขายน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าเช่าแล้วพอมาซ่อมบางทีก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ใช่
ค่าซ่อมแต่ว่าเราก็ยังสามารถเปลี่ยนจากเช่าเป็นขายบ้านหลังนั้นได้
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าต้องการ อ๋อ
ถูกต้อง
โอเค
ถูกต้อง
ก่อนจะไปดูอีกหลังหนึ่งของเขานะครับ ที่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ทำเลยนะ แวะเติมน้ำมันก่อน ช่วงนี้น้ำมันราคาลงอีกหน่อยนึงละ ฝั่งนู้นนะครับ น้ำมันเรกูล่า สี่จุดสิบสาม เซนแต่ไม่เติมครับ ผมมาเติมเชล สี่จุดสิบเก้า เซน มันเหมือนเป็นความชอบส่วนตัว ชอบเติมน้ำมันของเชลไม่รู้ทำไม สิบสี่ แกลลอนกว่า หกสิบ เหรียญ ถือว่าถูกนะ รอบที่แล้วผมเติมไป สิบห้า แกลลอนเนี่ย มัน เจ็ดสิบห้า เหรียญเลยนะ <laughs> ถูกลงหน่อย <laughs> เบอร์นี่ครับ ติดต่อไปได้เลยครับ เนี่ย B โอ้โห ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ยบ้านหลังนี้
อันนี้ อันนี้ก็ได้แบบงงกันสองแสน
สองแสน
ใช่
สภาพบ้านสองแสน นี่คือสภาพบ้านสองแสนนะฮะ ชั้นเดียวด้วย
หลังเล็กกว่าเราขายได้สามแสน
อ๋อ
ตรงเนี้ยถนนเดียวกันเนี่ย ขายไปเดือนที่แล้ว
หลังเล็กกว่านี้ยังขายได้สามแสนอันนี้ก็น่าจะสามแสนสอง
อ่าใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้หลังหลังนี้ก็น่าจะกำไรเพราะซ่อมคิดว่าเท่าไหร่ฮะ สามหมื่นสี่หมื่นไม่เกินนี้
ก็สี่หมื่น
สี่หมื่นยังไงก็กำไรอยู่ดี
ได้มากได้น้อยก็ได้หมดครับ
อืม ยังไงก็ได้ฮะ
อ่า
อยู่กันไปได้ยังไงวะ คน <laughs> เจ้าของเนี่ย โอ้โห เป็นผมผมอยู่ไม่ไหวเนี่ย
ใช่
บ้านขนาดนี้ต้องทำแล้ว
ครัวนี่คือจะผมว่าจะเอาออกหมด บ้าน layout มันมี potential นะครับ
คือ layout ดีใช่ไหมฮะ แต่ว่า
layout ดีถ้าเปิดตรงเนี้ย
เฟอ ร์นิเจอร์นี่เก่ามากเลย สามสิบกว่าสี่สิบกว่าปีได้ป่ะครับ
อันนี้เอาออกหมดครับดูเชื้อราเต็มเลย หายใจเข้าไปก็ขึ้นเข้าไปด้วย
เออเนี่ยลาเต็มเลยเนี่ย
ใช่
ถ้าเป็น inspection มาตรวจบ้านนี่ไม่ผ่านนะเนี่ย บ้านหลังนี้โดนเลย
ใช่ครับ
คือเจ้าของบ้านนี้แบบ บ้านอยู่กันจนแบบเละเลยอ่ะ
ใช่ ระวัง ไม่มีไฟ
เห็นอยู่ครับ
นี่คือ cabinet ทั้งหมดเลย นี่ได้มาฟรี
กระดาษใหญ่กว่าบ้านผมอีก ตอนแรกเนี่ยเห็นพื้นนึกว่าเป็นหิน แต่พอเหยียบเข้ามาแล้วแบบ อ๋อเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกไวนิล
เป็นลายหินคิดได้ไงวะ
ใช่ครับแล้วก็ไม้มันรวมแล้ว
ไม้ไม้มันมันไม้มันเริ่มผุแล้วอะคงโดนน้ำท่วมจริงๆอะเนี่ย ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็เป็นลา ชื้น นี่คือบ้านราคา สองแสนถ้วนเนี่ยครับ บ้านยุคนี้ในอเมริกา ถ้าเป็นเมื่อก่อนสภาพนี้น่าจะประมาณแสนหนึ่งอะ
อืม
ประมาณนั้น เผลอๆอาจจะไม่ถึง เราจ่ายเงินสองแสนแล้วนะ ยังต้อง มาทำบ้านเองทั้งหลังอีกอะแต่ก็โอเคครับ พอมองดูจากแปลนบ้านแล้วเนี่ย แต่งออกมายังยังสวยแล้วก็ล้ำได้อยู่นะ ถึงจะชั้นเดียวแต่ว่าเขาได้ความกว้างอยู่นะ อันนี้เป็นโซนของห้องนอน โอ้โห
ห้องน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ
ห้องน้ำแบบกระเบื้องดีไซน์เก่าเก่า
ก็เก่านะ
แต่ดูเหมือนห้องน้ำจะดูสะอาดกว่านอกบ้านอีกนะครับ
ก็ใช่
คือตอนแรกบ้านนี้ปูพรม
อือฮึ
ไม่ใช่ครับไปปูปูพื้นไม้ครับแล้วเขาเอาพรมมาวางบนพื้นไม้
ใช่
อ๋อ
ซึ่งไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นพื้นไม้อยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่คงคงอยากได้พรม
เนาะ เป็นไม้อยู่แล้ว
ใช่
แต่เอาพรมมาแม็กติดกับไม้
ใช่ครับ
เฮ้ย ทางลับ
อ๋อเป็น เป็นลงไปไอ้นั่นลงไป cool space นั่น cool space กฎหมายต้องให้อย่างน้อยสิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้ว
ใช่สิบแปดนิ้วจากพื้น
ก็ลงไปก็ต้องนั่งย่อๆ
คานเอา
คานเอาด้วยซ้ำไป
ใช่คานเอา
มันไม่น่านั่งได้เนาะ
กฎหมาย cool space
อ๋อ
เรียก cool space สิบแปดนิ้ว
ไว้พวกแบบ ท่อน้ำเนาะ ระบบท่อน้ำ
ใช่บ้านสมัยเก่าจะสร้างอย่างนี้หมดเกือบทั้งหมด
อืม ห้อง ห้องเขาก็เยอะอยู่นะ สามห้องฮะ
สามนอน
สามห้องนอน master จะต้องมีห้องน้ำในตัว
ใช่
อือฮึ
นี่ แมลงสาบตาย โอ้โห แมลงสาบ บ้านอย่างเงี้ย มันร้างๆ เคยแบบเดินเข้าไปแล้วเจอแบบเหมือน homeless เข้ามาอยู่ไหมฮะ
เจอครับเจอ ไปกับแฟนนี่แหละก็เปิดประตูเข้าไป เขาก็กึกกึกกักเราก็งงเอ๊ะเสียงอะไรวะ เราก็อย่าเพิ่งเข้าสักพักเขาก็วิ่งออกมา สวนออกมาไม่พูดไม่จาแบบว่าตึ๊ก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 แบบผ่านเราไปอะไรเงี้ยเพราะบางทีเวลาผมเข้ามาไปดูบ้านไหนแบบ area แย่หน่อยเงี้ยผมก็มือนึงก็จะกำปืนละ แล้วก็น็อกประตูเคาะประตูแล้วก็พยายามพูดกับคนเดียวอะไรเงี้ยว่ามีใครอยู่ไหมอะไรเงี้ยก็ต้อง save ตัวเองเหมือนกัน น่ากลัวครับน่ากลัว
บ่อยไหมที่เจอแบบนั้นอะ
เจอครั้งเดียวเจอครั้งเดียวเจอครั้งเดียว
เอาเจอครั้งเดียว โอ้โห
หลังๆก็ ถ้าน่ากลัวก็ก็พยายามจะดูรอบๆบ้านก่อนก่อนจะเข้าบ้าน ถ้ามีการแตกของหน้าต่างถ้ามีการร่องรอยการเปิดประตูอย่างเงี้ยเราก็สันนิษฐานแล้วอาจจะมีคนอยู่ข้างใน
อืม อื
เราก็ต้องดูรอบบ้านก่อน
ม พื้นที่หลังบ้านโอเคเลยครับ มันเป็นทางแบบ ลาบลงไป แล้วก็มีทางเดินข้างหลัง ถือว่าร่มมากเลยนะบ้านหลังนี้ด้านหลัง หลังอื่นๆยังแบบโล่งๆ มีต้นไม้สองสามต้นนะฮะ แต่ที่นี่ หลังนี้ได้ต้นไม้ เยอะเลย ร่มรื่นมาก มาดิขึ้นรถ มาอีกหมู่บ้าน หนึ่ง
Turn left onto Parkside Drive.
หมู่บ้านนี้ดูโอเคกว่า สองที่แรกที่เราไปเยอะเลยนะ เปิดไม่ได้ ระดิบเขาบอกให้เข้าด้านข้าง เนี่ยหน้าต่างนี้งัดเข้าไปเลย เดี๋ยวดูสนามหญ้าหลังบ้านสินี่ โอ้ มีทางเลยเข้าไปข้างหลังอีก ตรงนี้ดูเป็นส่วนตัวมากเลยนะมุมตรงเนี้ย ข้างหลังไม่ติดกับใครเลย มันทำอะไรได้หลายอย่างเลย อย่างเช่น จัดโซนปาร์ตี้เป็นของตัวเอง หรือทำสระว่ายน้ำตรงนี้ก็ได้ เป็นส่วนตัวเลยไม่ ไม่ติดไม่ปนกับใคร
ของเจ้าของเก่าครับ
อันนี้เป็นการตกแต่งของเจ้าของบ้านเดิมนะครับ
ใช่
เอาสเปรย์มาพ่นดำๆ โอ้ อย่างกับคฤหาสน์ โอ้โห มองจากข้างล่างคือไปข้างบนนี่คือซับซ้อนมากเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หกห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ
สองจุดห้าห้องน้ำ
สองจุดห้า ห้องน้ำก็คือเป็นสอง full bath แล้วก็ห้องน้ำรับแขกหนึ่ง ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หุ้นกับเพื่อนมา หลังนี้ซื้อมาสามแสนสาม
หลังนี้ สามแสนสาม
อือฮึ
ซื้อกี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
เพิ่งซื้อ
เพิ่งซื้อ
เพิ่งปิดเมื่อวานเอง
เพิ่งปิดเมื่อวานเลย สามแสนสาม ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพิ่งหมดเงินเมื่อวานเอง
อุ๊ย เดี๋ยวเพิ่มมาอีกแสนเดียวสภาพโอเคกว่าหลังเมื่อกี้เยอะเลยนะ
ใช่ใช่เอ่อพื้นไม้อันนี้จะใส่ hardwood เลย
อืม
ต้องใส่ดีครับเพราะว่าถ้าใส่ไม่ดีทำให้ราคาบ้านตก
อืม
บ้านแพงต้องใส่ดีมันมีบ้านหลังหนึ่งเพิ่งขายไปเมื่อเดือนที่แล้ว identical เลยทุกอย่างเหมือนกันได้เลย
อ่า
แต่บ้านเขามีสามห้องน้ำผมดูแล้วล่ะผมว่าจะทำห้องน้ำอีกห้องได้ข้างบนทำทุกอย่างให้เหมือนเขาเนี่ยผมว่าผมขายได้เท่าเขาอย่างน้อยนะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสองสาม
ก็
ห้าแสนยี่สิบสาม
ตีซะว่ากำไรหน่อๆขึ้นมา สองแสนกว่า
มี gap ให้เล่นสองแสนกว่าขึ้นอยู่กับว่ามีคนเล็ง area นี้อยู่หรือเปล่า
อืม
ถูกไหมครับ
แอเรียนี้อยู่ตรงไหนครับ บอกอีกที
Cedar Hill ครับ Cedar Hill แต่ Cedar Hill เนี่ยมันจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นบ้าน million dollar house เลย
อ่าฮะ
ก็จะอยู่จะอยู่ติด lake
ครับ
เขาเรียกว่า Joe Pool Lake ถ้าเราหันมาจะอยู่ทางขวามือของหกสิบเจ็ดเส้นหกสิบเจ็ดแต่ถ้าเส้นหกสิบเจ็ดฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นบ้านอยู่อาศัยมากกว่ามันจะเป็นบ้านแบบบ้านใหญ่สไตล์บ้านใหญ่กันทั้งหมดเลย community เนี่ยจะเป็นสไตล์บ้านใหญ่หมดเลยก็คือไม่ต่ำกว่า สามพัน square feet นั้นคนมาอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
ที่ที่จะมาอยู่ตรงนี้เพราะว่านี่มันหกห้องนอนครับ
อันนี้คือห้อง master bed นะครับโอ้โห
ใช่ master bedroom
ใหญ่จุง สมกับเป็น master จริงๆนะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแน่นอน
ใช่บ้านนี้สี่พัน
master
square feet
อือหือ แล้วเขาอาบกันตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ <laughs> ห้องน้ำใหญ่มากนะฮะ แต่ว่าตู้อาบน้ำมีอยู่แค่นี้ ตู้เดียว อ๋อ นี่เขามีจากุซี่ไง
ทางเข้าก็เสร็จเล็กๆหน่อย
คุณที่ closet เดินเข้ามาสองช่อง
ใช่
ก็สำหรับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องน้ำเล็ก อันนี้ห้องน้ำรับรับห้องน้ำรับแขก
ห้องน้ำเล็ก ใช่
ก็จะมีแต่ส้วมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระลาด
เออถูกครับ
โอ้กระลาดใหญ่อะ ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขก
dining room ห้องอาหาร
อ๋อเหรอ ห
ห้อง้อาหาร
องห้องอาหารอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง
ห้องอาหาร
ใช่ตั้งโต๊ะกินข้าวตรงนี้
อันนี้
คือแยกกันเนาะสำหรับแขกมาก็จะอยู่แค่ข้างหน้าสำหรับพวกพวกเจ้าของบ้านก็จะอยู่ข้างหลัง
ใช่ อันนี้ก็แผ่นเหมือนกันไม้ออก ใส่เป็นลูกเหล็กแทน
อ๋อ พอขึ้นมาข้างบนนะฮะ เดินมาทางนี้ ก็มีห้องนอน ห้องนอนตรงนี้วิวดีครับ มองไปข้างหลังเห็นเป็นต้นไม้เนี่ย ไม่ติดบ้านใครเลย ส่วนตัวมากเลย แจ๋ว แล้วก็มีห้องน้ำ ข้างบนอีก แล้วก็มี อันนี้เหมือนเป็นห้องซักผ้า แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนด้านหน้าบ้าน เรา เดินมาถึงอีกซีกหนึ่งของบ้าน ซีกนี้ฝั่งตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็น game room ตั้งตู้ arcade ทำเป็นร้านเกมได้เลยนะ <laughs> สมกับเป็น game room จริงๆ อันนี้ดิฟสามารถขนเพื่อนทั้งชั้นเรียนมานั่งเล่นกันตรงนี้ได้เลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเรา ถ้าจะ game room มาก็เป็นห้องนอนนะฮะ นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะฮะ โอ้โห นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งไอ้ห้องนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ได้วิวหน้าบ้านครับ เห็นที่จอดรถหน้าบ้านตัวเอง มี closet ในตัว ตู้เสื้อผ้านะ ถ้าใครยังไม่รู้ ถ่ายมาแล้วเหมือนไม่เหมือนไม่ได้อยู่ในบ้านนะ แต่งดีๆนี่แบบเอาน้ำตกมาวางกลางบ้านนี่นึกว่าอยู่โรงแรม <laughs> ถือว่าดีนะ สามแสนในยุคนี้นะครับ ถึงแม้มันจะแบบผุพังบางส่วนไปบ้าง แต่ก็มวลรวมแล้วผมว่า คุ้มอ่ะ ยังไงก็ขอให้ธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีตลอดกาลนะครับ
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณมากเลยวันนี้ที่พาทัวร์ทั้งสามหลังนะฮะถ้าถ้าเกิดมีคนสนใจอะอยากอยู่ในอเมริกาเนี่ยอยากจะทำอาชีพประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
ติดต่อ ทางไหนครับ
ก็
มี ไอ จี หรือมีโทรศัพท์เบอร์ เพราะว่าผมถ่ายไปหน้าบ้านที่แล้ว ใช้เบอร์นั้นเลยป่ะฮะ
ก็เป็นเบอร์นั้นได้ครับเป็นเบอร์นั้นก็ได้ครับเป็นเบอร์ธุรกิจแต่ประเด็นคืออยากจะให้แบบว่าเป็นเป็นแนวทางว่าเออเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดร้านอาหารนะผมเองก็เปิดร้านอาหารแต่ว่าเคยเปิดแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะผมไม่ไม่ใช่สไตล์ผมก็
เบอร์นั้นก็ได้ใช่ไหมครับ ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับ business model นะที่ที่คนไทยอยากจะ ทำอย่างผม business ของผมผมมีคนงาน full time
อ๋อ เดี๋ยวนะ คนงานที่เห็นที่บ้านแรก
อืม
นั่นคือเรียกได้ว่าเป็นพนักงานของตัวเองเลย
full full time ครับสี่คน
full time จ่ายเป็นเงินเดือนหรือเป็นชั่วโมงเลยอ๋อเฉพาะมีงานเราก็จ่ายเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง ชั่วโมงเลย
แล้วถ้าเกิดไม่มีงานให้เขาอ่ะเขาก็ไปรับงานนอกของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่เขาก็จะรับแต่ถ้าเขาไม่มีผมก็จะพยายามหาเขาให้ทำก็
อืม ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหมฮะ
ก็ ไอตัวใหญ่อะมีตัวใหญ่คนหนึ่งที่ทำกระเบื้องเก่งครับนั่นนะก็ยี่สิบเอาครับ
ครับ ชั่วโมงละยี่สิบ up
ยี่สิบเอาครับ
โหนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
มากกว่ามากกว่ายี่สิบ
นี่คือพนักงานก่อสร้างนะ หลังจากที่ได้ยินเรื่องของราคาค่าตัวพนักงานช่างก่อสร้าง ช่างทำบ้านอะไรเงี้ยครับ ชั่วโมงละยี่สิบเนี่ย มันจะต้องมีคนไทยหลายคนเลยนะฮะที่ทำอาชีพนี้อยู่ แล้วก็หรือหรือทำบ้านเป็นก็แก๊กก็แก๊กแล้วอยากจะมาทำงานแบบนี้ที่อเมริกา
อืม
อย่างบีจ้างได้ไหมครับ สามารถ import มาจากเมืองไทยได้ไหม
มันไม่ใช่ specialist
อ๋อ
มันไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันมีหลักการที่จะจ้างคนต่างชาติคือเราต้องโพสต์ลงไปในเอ่อ public เป็นระยะเวลาหกเดือนแล้วสิ่งที่เราต้องการคุณวุฒิที่เราต้องการเนี่ยไม่มีใคร qualify เลยในอเมริกา
คือไม่มีใครสามารถทำได้
ใช่
หาไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้อืม
ใช่แล้วงานก่อสร้างยังไงครับจับคนในโฮมดีโปมาหนึ่งคนก็ทำได้หมด
อืม
ถูกป่ะมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าผมมีไอเดียอย่างนี้ เพราะวันก่อนผมเพิ่งฟังทนายแก้วมา ทนายแก้วคือทนายคนไทยที่อยู่วอชิงตัน
ครับ
เขาก็ทำเรื่อง immigration โดยตรง เขาบอกว่าอย่างนี้อเมริกาลดลดระดับการ investor เป็น investment visa เนี่ย เป็น อี ทู มั้ง อี ทู เนี่ย จากแสนจากแสนแสนแปดหรือแสนสี่เนี่ยเหลือแสนเดียวแล้ว
คือ investment visa นี่ก็คือเป็นวีซ่าเหมือนลงทุน
ตั้งลงทุนใช่
นักลงทุนเดี๋ยวนี้งบก็คือแสนเหรียญแสนเหรียญ
แสนเหรียญแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแสนเหรียญนี้จะไปลงทุนอะไรได้นะครับ
แต่แต่ละรัฐมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน
แต่ละรัฐไม่เหมือนกันแล้วแต่เราศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองประมาณนี้แหละ
อืมใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปแล้วผมหิวข้าวแล้วครับ ไม่ไหวละร้อนด้วย <laughs> แต่นี้แบบร้อนมากเลย
ได้ครับได้ครับ
ทะเล มันไม่ได้เรียกว่าทะเลหรือเปล่า
เป็น lake แต่มันใหญ่มากอ่ะ
เล็กก็ได้
ใหญ่กว่า Lake ทาวิสอีกนะ
ใหญ่มากอ่ะ ก็ใช่อ่ะไปนู่น
นี่อย่างตรงนี้เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านน่าจะเพิ่งสร้างใหม่ล่ะ ดูแล้วรู้เลยอะข้อดีของหมู่บ้านสร้างใหม่คือเราไม่ต้องพะวงไงเวลาซื้อบ้านไปแล้วไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องซ่อมอะไรใช่ไหมแต่ข้อเสียก็คือ
ร้อน
ร้อนต้นไม้แทบไม่มี หมู่บ้านสวยนะเนี่ย อันนี้คนละที่กับที่เราไปดูบ้านของคุณบีแล้วนะฮะ นี่อีกฝั่งหนึ่งละที่เขาบอกว่าเป็นฝั่งเศรษฐีอยู่ สวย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  บ้านสไตล์คล้ายๆยุโรปเลยเนาะ ถนนเส้นนี้ชื่อว่าอิงแลนด์ <laughs> อยู่ในอเมริกาแต่ถนนชื่ออิงแลนด์ไปอันนี้ผมสุ่มร้านอาหารไทยที่คิดว่าดีและอยู่ใกล้ที่สุดสำหรับคนไทยที่มาอเมริกาใหม่ๆนะครับ ง่ายๆ วิธีการตามหาแหล่งที่คนไทยอยู่ในเมืองของท่านนะฮะ ก็คือเข้า Google Map พิมพ์คำว่า Thai food เดี๋ยวก็เจอมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ผมก็ random มา แต่ไม่รู้ร้านเจ้าของคนไทยหรือเปล่า แต่เขียนว่าลาวไทย Eat Sweet Rice Make it uh, two order of crab fried rice.
Crab meat fried rice.
Yes, sir.
Okay. And what spice would you like?
No spicy at all. Like สั่งข้าวผัดปูครับ ต้องลอง นี่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า เมื่อเช้ากินแค่แซนด์วิชไปนิดเดียวเอง มาแล้วข้าวผัดปู หอย สั่งข้าวผัดปูทั้งคู่เลย ไม่คิดจะสั่งอย่างอื่นกันเลย ไม่ร้อนเหรอ นี่แหละฮะ ให้มาเรียนรู้นะครับ ว่าเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ไม่ได้สบายนะ พามาทำงานด้วย ให้เห็นว่าผมทำงานแล้วมันเหนื่อยขนาดไหน เดินตากแดดอยู่ในบ้านอบๆร้อนๆ แล้วแต่เหตุการณ์ที่ไปถ่ายนะครับ ขับรถมาไกลๆ ถ่ายเสร็จแล้วก็กลับ แต่ก่อนกลับกินก่อน เพราะว่าหิวมาก ถามว่าคุ้มไหม ค่าน้ำมันก็ยังไม่คุ้มเลยมั้ง <laughs> แต่ใจรักไง ก็เลยมา อยากแชร์อะไรดีๆให้กับคนไทยได้ดู อิ่มเสร็จแล้ว ทีเนี้ยขับรถหลับ <laughs> แล้วขับย้อนแดดด้วยนะ เรื่องของเรื่อง หลับแน่นอน ง่วงแน่ ข้าวผัดปู อยากรู้ใช่ไหม โอเคครับ <laughs> ข้าวผัดปูของเขาโอเคครับ โอเคอยู่ กลับบ้าน พร้อม
พร้อมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่องจีโร่ชานด้วยนะคะ